CONCEPT ถัดมานะครับ ก็เป็นยังเป็นเรื่องสารละลายอยู่แต่เปลี่ยนนิดนึงครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยข้อสอบมันเริ่มมาเล่นแนวนี้ เพราะว่าแค่เปลี่ยนความเข้มข้นสารละลายเนี่ย นักเรียนส่วนใหญ่ทำได้ แต่พอมาเล่นที่ไอออนบางตัว เราเน้นไปที่ไอออนอย่างเนี้ย เอาแมกนีเซียมซัลเฟตเนี่ยเป็นผลึกนะชั่งแล้วเติมลงไปในสารละลายแมกนีเซียมคลอไรด์สังเกตว่าจะมีแมกนีเซียมที่เหมือนกันอยู่ นะเราก็ต้องมานั่งคิดเฉพาะแมกนีเซียมนะแล้วก็มาเทียบความเข้มข้นของแมกนีเซียมอย่างเดียว ซึ่งถ้าเกิดให้เป็นสารเดียวกัน มันก็แค่มีการเจือจางมีการเพิ่มความเข้มข้นเท่านั้นเอง แต่พอเล่นที่ไอออนปุ๊บเนี่ยเราต้องมีการคูณในเลขห้อย อาจจะมีการถามจุดอื่นด้วย เช่นซัลเฟตกับคลอไรด์อัตราส่วนเป็นเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ ข้อสอบเริ่มเบี่ยงเบนมาแนวนี้นิดนึงเพื่อให้มันมีความไม่ซ้ำเดิมไงนะ อันนี้ก็ลองทำดูเองก่อนเนาะครู guideline ให้แล้ว อันนี้คิดเฉพาะแมกนีเซียมก่อนนะข้อแรกเนี่ย สุดท้ายก็เอามาคิดโมลของซัลเฟตกับคลอไรด์เทียบกันอีกทีหนึ่ง ให้เวลา 45 วินาทีแล้วกันเหมือนเดิมครับ guideline ให้แล้ว มวลอะตอมแมกนีเซียมนี่ 24 นะครับ ต้องจำได้นะแมกนีเซียมมันตัวแรกๆมันต้องรู้แล้ว 24 ถ้าใครทำโจทย์ปริมาณสารบ่อยๆจะจำได้นะโซเดียม 23 แมกนีเซียม 24 อ่ะถัดมาครับ มาดูตัวอย่างนี้นะ แมกนีเซียมมัน 24 ซัลเฟตเมื่อกี้ 96 บวกไป 120งั้นอันนี้เอามาหา 120 เนี่ย รู้เลยกี่โมลครับ 0.02 โมล ซึ่งเราเน้นที่แมกนีเซียมใช่ไหม ก็โมลแมกนีเซียม 2 บวกนะ แมกนีเซียมไอออน 0.02 โมล ถัดมาแมกนีเซียมคลอไรด์ 0.1 โมลาร์ 200 ลูกบาศก์เซน 1 ลิตรมี 0.1 ถ้า 200 เท่าไหร่ครับ ก็ 0.02 โมล ของแมกนีเซียมไอออนเช่นกัน เพราะแมกนีเซียมไม่มีเลขห้อยทั้งคู่นะ เมื่อคนละลายจนหมดเติมน้ำกลั่นปรับเป็น 500 ลูกบาศก์เซน นึกภาพนะ แมกนีเซียมไอออนเนี่ย 0.02 กับ 0.02 ก็แปลว่ามี 0.04 แล้วนะ จับรวมกันเลย ในสารละลายรวม 500 ลูกบาศก์เซนก็ 0.5 ลิตร เปลี่ยนในใจได้ไหมครับ 500 ลูกบาศก์เซนก็ครึ่งลิตร ก็ 0.5 ลิตร เนี่ย เสร็จละ ได้มาเท่ากับ 0.08 โมลาร์ เฉพาะแมกนีเซียมไอออนนะ เราไม่คิดตัวอื่น เพราะเขาถามแมกนีเซียมอย่างเดียว เสร็จแล้วครับโมต่อลิตร ทีนี้ก็ถามอัตราส่วนโดยโมของซัลเฟตกับคลอไรด์เราก็เทียบดูเลย ซัลเฟตเนี่ยมันก็ต้อง 0.02 เช่นกันถูกไหมครับ เนื่องจาก ไม่มีเลขห้อยอะไรนะ อย่าไปมองว่ามันห้อย 4 นะ 4 เป็นของซัลเฟตเอง มันไม่ได้มีวงเล็บเราห้อยอีกทีหนึ่งก็ 0.02 โม คลอไรด์นี้มันห้อย 2 ก็เบิ้ลเข้าไปครับกลายเป็น 0.04 อัตราส่วนในสารละลายสุดท้ายก็น่าจะเป็น ให้โดยโมแล้วนะ ไม่ว่าจะเติมสารละลายเติมน้ำกลั่นไปเท่าไหร่ อัตราส่วนของซัลเฟตกับคลอไรด์ก็จะไม่เปลี่ยนครับ คือ 1 ต่อ 2 แล้ว choice ดักจะเป็นยังไง choice ดักก็น่าจะเป็น 1 ต่อ 1 เพราะอะไร ลืมเลขห้อย จะเป็นอย่างนี้ครับข้อสอบแนวๆนี้ ไม่ยากนะครับข้อนี้ ถัดมา ตัวอย่างถัดมา ให้เวลา 1 นาที ครูไม่ guideline นะ ลองทำเองบ้าง ในห้องสอบจริงต้องทำเอง ไม่มีใครมาแนะนำให้ คล้ายๆเดิมแต่ถามกลับกันนิดเดียวเองครับ เนี่ยมาดูกัน ข้อนี้นะ เขาบอกว่า สุดท้ายแล้วอ่ะ คิดอันนี้ก่อน คิดโมก่อน 0.5 โมต่อลิตร เอามา100 ลูกบาศก์เซน แปลว่ามี copper อยู่ เอามาแค่100 ลูกบาศก์เซนนะ อันนี้ 0.5 ใน 1 ลิตร เอามา100ก็แค่ 0.05 โม copper 2 บวก ถูกไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ย เอามาเติมอะไรบางอย่างลงไป copper คลอไรด์ลงไปปุ๊บ ปริมาตรรวมเป็น 500 มี copper ไอออนอยู่ 0.9 โมลาร์ อันนี้คือเทียบกับ 1 ลิตรถูกไหมครับ ถ้าแค่ครึ่งลิตรเนี่ย 500 คือครึ่งลิตร ก็ต้องมีโม copper อยู่ เท่ากับ 0.45 โมถูกไหม ครึ่งหนึ่ง ครึ่งเดียวนะ เพราะมันแค่ครึ่งลิตร copper ต้องมีทั้งหมด 0.45 โม มีอยู่แล้วตอนแรก 0.05 แปลว่าที่เติมลงไปเนี่ย ต้อง 4 โมลของ copper ion ถูกไหมครับ เพราะว่าอันนี้รวมกับอันนี้แล้วจะได้เป็นอันนี้ไง เราอย่าคิดเป็นโมลต่อลิตรนะ เราต้องคิดเป็นโมลบวกโมลได้โมลนะครับ อ่ะ เราต้องรู้แล้วว่าเติมลงไปเท่าไหร่ มีตัวนี้อยู่ 0.4 โมล ก็ต้องเติมลงไปเท่าไหร่ครับ 0.4 โมล เนื่องจาก copper ไม่มีเลขห้อยอะไรเลยนะ ก็คูณน้ำหนักไปครับ copper 64 คลอรีน 2 ตัวก็ 71 71 บวก 64 เป็นเท่าไหร่ 135 ถูกไหม โมลมาในคูณหน่วยเป็นกรัมต่อโมล ถูกไหมโมลตัดโมลไปได้เป็นกรัมเห็นไหมครับ ได้ไหร่ครับ 0.4 คูณ 135 เทคนิคง่ายๆครับ ก็ไม่ต้องไปดูศูนย์นะดู 4 ไปเลย 135 คูณ 2 ก็เป็น 270 เบิ้ลไปอีกทีนึงก็เป็น 540 ใช่ไหมตัดศูนย์ไปตัวหนึ่ง 54 กรัมนั่นเอง งั้นก็ตอบว่าเติมไป 54 กรัม ถัดมา อัตราส่วนของคลอไรด์ต่อซัลเฟต ก็ดูครับตรงนี้ ซัลเฟตมันไม่มีเลขห้อยใช่ไหมเนี่ย ก็ต้อง 0.05 โมล คลอไรด์ครับ คลอไรด์มีเลขห้อย 2 เติมไป 0.4 โมลใช่ไหมคลอไรด์ห้อย 2 ก็ต้องเป็น 0.8 โมล อัตราส่วนก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ 0.05 ต่อ 0.8 ก็คือ 5 ต่อ 80แต่เลื่อนจุดไป 2 ตำแหน่ง 5 กับ 80 ก็ 16 ต่อ 1 นะ เพราะ 16 5 ได้ 80 ถูกไหมครับ เสร็จแล้วข้อนี้ เห็นไหมครูทำเราไม่ยากเลย เลขก็ไม่ยากนะ งั้น pattern นี้ต้องทำได้นะ ไม่ยากอย่าให้เสียคะแนน